สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกานะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะมีอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการวิ่งค่ะ ทางสสส.ได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมทางกายแล้วก็จัดงานเสวนานะคะ Back to Thailand Running Boom นับถอยหลังสู่งานวิ่งวิถีใหม่ เพราะมีการเปิดตัวคู่มือวิ่งที่บ้าน เตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนกลับเข้าสู่สนามค่ะ ดร.สุปรีดาอดุลยานนท์ผู้จัดการกองทุนสสส.ได้กล่าวนะคะว่าสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ในเมืองไทยมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแล้วค่ะล่าสุดทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ประกาศปลดล็อกให้มีการจัดการแข่งขันได้แต่ต้องอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันอย่างเข้มงวด ทางสสส.จึงได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมทางกาย วางแผนจัดงานวิ่งในชีวิตวิถีใหม่สร้างกลไกที่จะปลุกพลังคนไทยให้ลุกขึ้นมามีกิจกรรมทางกายสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะก็ได้มีการเปิดตัวคู่มือถึง2คู่มือนะคะคู่มือแรกเป็นคู่มือการออกกำลังกายด้วยการวิ่งเป็นการวิ่งที่บ้านค่ะเพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนกลับเข้าสู่สนามทั้งในเรื่องของการปรับตัวหลักการปฏิบัติเสริมสร้างความพร้อมของร่างกายโภชนาการอาหารสำหรับนักวิ่งรวมไปถึงตารางการซ้อมอย่างเหมาะสม คู่มือที่2ค่ะเป็นคู่มือมาตรฐานการจัดงานวิ่ง The Next Normal of Road Race Manual เป็นสิ่งที่ต้องรู้กับมาตรการที่ต้องทำค่ะ ทั้งนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะได้จัดทำแพลตฟอร์มขึ้นมาก็คือการสแกน QR Code เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้จัดงานวิ่งได้กรอกรายละเอียดต่างๆของการจัดงานซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะก็จะช่วยนำร่องและสร้างมาตรฐาน
ความพร้อม
การจัดงานวิ่งในยุคของ Running Boom ได้เป็นอย่างดีค่ะ
เริ่มจะพร้อมนะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยแปลกใจสำหรับนักที่วิ่งอยู่แล้ว แต่คนที่อยากจะมามีประสบการณ์นะครับ เป็นนักวิ่งนะครับ ผมแนะนำมาช่วยกันทบทวนนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือนะครับ จากทั้งการกีฬาแล้วก็การ
ร่วมกับฝ่ายนโยบายของสบคอย่างเข้มแข็งนะครับจนมี มาตรการออกมาให้ถูกทดสอบนะครับการพูดถึง
ครับหลังโควิดเนี่ยสิ่งที่กระทบต่อสุขภาพสำคัญอันหนึ่งนะครับคือการมีกิจกรรมทางกายของคนไทยลดลงอย่างชัดเจนลดลงถึง15%นะครับแล้วก็ ทั้งในกิจกรรมปกติแล้วก็ทั้งงานการจัดงานต่างๆที่หดหายไปนะครับทั้งการกีฬาเพื่อมวลชนทั้งกีฬาแข่งขันต่างๆส่วนนี้ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับเราจึงยินดีอย่างยิ่งเลยที่ว่าตอนนี้เองในภาวะที่ผ่อนคลายกลับมานะครับ ทางสบคเองก็ออกมาตรการผ่อนปรนในกิจกรรมของการกีฬาต่างๆนะครับ วันนี้เอง ทางสสเองก็เลยได้ร่วมประสานนะครับกับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา กับการกีฬาแห่งประเทศไทยกับสมาพันธ์ชมรมเดินวิ่งแห่งประเทศไทยซึ่งได้ช่วยกัน เสนอหรือก็รวบรวมมาตรฐานนะครับในการจัดงานวิ่งเพื่อมวลชนต่างๆเนี่ยให้กลับคืนมานะครับแล้วรวมทั้งสมาพันธ์ของทางที่ผู้จัดงานวิ่งต่างๆก็ได้รวมตัวกันด้วยนะครับก็เป็นนิมิตหมายอันดีว่าเราอยากจะ ประกาศถึง แนวทางการกลับมาสู่การ วิ่งนะฮะ ในชีวิตวิถีใหม่นะครับซึ่งมีคู่มือต่างๆออกมานะครับทั้งคู่มือสำหรับคนเตรียมวิ่งเอง สำหรับผู้จัดงานวิ่งหรือจัดงานเทรลก็ตามนะครับแล้วเราจะได้ ชวนคนไทยกลับมาสู่การมีสุขภาพที่ดีอย่างปลอดภัยจากโควิดด้วยครับที่จริงเมื่อเกิดโควิดเนี่ยทุกคนได้รับรู้กันนะครับว่านอกจากตัวเชื้อโรคตัวเชื้อไวรัสแล้วเนี่ยความแข็งแรงพื้นฐานของร่างกายนะครับการปลอดโรค ไม่ติดต่อเรื้อรังโรคเบาหวานความดันทางเดินหายใจต่างๆเนี่ยหรือคนที่มีร่างกายแข็งแรงเนี่ยคือคนที่จะ มี attack rate มีการได้รับการติดเชื้อหรือการเจ็บมีอาการหรือการตายน้อยนะครับฉะนั้น ในการที่ เราชะงักงันอยู่กับภาวะของการป้องกันการระบาดโควิดเนี่ยนะครับ พร้อมๆกับการที่มีกิจกรรมทางกายลดลงมากอย่างที่กล่าวไปเนี่ยเป็นเรื่องไม่ดีนะครับ การกลับมาตรงนี้เนี่ยมีผลมากครับต่อการที่ทำให้คนไทยสุขภาพกายแข็งแรงเป็นอย่างน้อยนะครับ สุขภาพจิตดีตามด้วยแล้วก็ความเคลื่อนไหวของการจัดงานต่างๆการร่วม งานต่างๆเนี่ยดีต่อสุขภาพทางสังคมดีต่อเศรษฐกิจดีต่อภาพรวมต่างๆของการฟื้นคืนของประเทศเราด้วยครับ ถ้าผู้คนมีความมั่นใจมากขึ้นการจัดงาน ครั้งแรกๆนะครับที่จริงๆเราก็นำร่องไปที่จอมบึงแล้วที่ระยองแล้วนะครับก็สร้างความมั่นใจพอสมควรเนี่ยถ้าทุกคนได้รับสารที่เราสื่อสารกันวันนี้นะครับได้เห็นคู่มือได้มีกระบวนการใช้คู่มือนี้ในการจัดต่างๆนะครับแล้วก็การเตรียมวิ่งเนี่ยผมคิดว่าความเชื่อมั่นจะกลับมาครับและจำนวนของอีเวนต์จำนวนของงานต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นพร้อมๆกับอัตราการเพิ่มของการมีกิจกรรมทางกายของคนไทยครับ